วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้โพสต์ข้อความระบุว่า ศาลอาญา มีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวนายณัฐนนท์ไชยมหาบุตร หรือแฟรงค์ในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งหก แล้ว โดยให้วางหลักทรัพย์ หนึ่งแสน บาท ขณะที่เพื่อนร่วมคดี นางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์ หรือตะวัน ศาลอาญา มีคำสั่งให้ประกันแล้วเช่นกัน เมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลเห็นว่าแม้เคยมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างสอบสวน แต่ในชั้นพิจารณาเห็นว่าคดีนี้มีอัตราโทษจำคุกไม่ถึง สิบ ปี การสอบสวนเสร็จสิ้นแล้ว จำเลยไม่มีโอกาสยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ประกอบโจทก์ไม่ค้านประกัน ทั้งจำเลยต้องขังในชั้นสอบสวนมานานพอสมควร พฤติการแห่งคดีเปลี่ยนแปลงไป จึงอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว กำหนดเงื่อนไข ห้ามกระทำการใดๆอันมีลักษณะเดียวกับที่ถูกฟ้อง